คนที่โตเร็ว เขาไม่พูดเยอะ เขาเงียบ แต่ปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นตัวแทนบอกว่า เขาเจ๋งแค่ไหน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perfect Mindset ช่องที่จะพาให้คุณมาฟังความรู้ทั้งสองด้าน ด้านแรก จิตวิทยามืดๆหน่อย เอาไว้รู้ทันคน เลี่ยงโดนหลอก ไม่เป็นเหยื่อ และอยู่เหนือคนอื่นอย่างมีชั้นเชิง ด้านสอง podcast ฟังแล้วใจแข็งขึ้น คิดเป็น รักตัวเองขึ้น ไม่ยอมให้ใครมาควบคุมใจเรา โดยทั้งสองอย่างนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจโลกอย่างสมบูรณ์แบบ และพัฒนาแนวคิด การวางตัวในสังคมของคุณให้ก้าวกระโดดกว่าคนอื่น และวันนี้ผมได้นำเอาจิตวิทยาการโตเร็ว โตไวกับคนอื่นมาฝากครับ ถ้าพร้อมแล้วตั้งใจฟังให้ดีๆ แล้วฟังให้จบด้วยนะครับ คนที่โตเร็วกว่า เขาไม่ได้ใช้ปาก เขาใช้ผลลัพธ์ปิดปากคนอื่น คนพวกนี้ ยอมเงียบ ยอมก้มหน้า ยอมโดนดูถูก ยอมปล่อยให้คนอื่นขิงไปก่อน แต่เขารู้ว่า วันที่เขาโตพอ วันนั้น โลกจะพูดแทนเขาเอง ไม่ต้องพูด ไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องขิงใครกลับ แค่ทำ แค่เดิน แค่โตจริงๆ แล้ววันหนึ่ง คนที่เคยขำ จะต้องกลืนขำตัวเอง คนที่เคยดูถูก จะต้องเงียบเพราะผลลัพธ์มันตะโกนใส่หน้าเขาเอง นี่แหละธรรมชาติของคนที่โตเร็วกว่า เขาเข้าใจธรรมชาติของเวลา เขารู้ว่า เสียเวลาตอบโลก เสียเวลาโต เอาเวลาไปทำจริงดีกว่า เพราะคำตอบที่ดีที่สุดของโลกนี้ ไม่ใช่การพูด ไม่ใช่การเถียง แต่มันคือผลลัพธ์ วันหนึ่งโลกจะยอมรับคุณ ไม่ใช่เพราะคุณพูดเก่ง แต่เพราะคุณโตเร็ว จนโลกปฏิเสธไม่ได้
สิ่งที่ฉันจะพูดมันคือความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบยอมรับ และคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ก็ไม่เคยเข้าใจว่าทำไมบางคนถึงโตเร็ว บางคนถึงไปได้ไกล ในขณะที่คนอีกกลุ่ม มันยังวนเวียนอยู่กับที่เหมือนคนติดลูปชีวิตแบบเดิมๆ วันแล้ววันเล่า มันไม่ได้เกี่ยวว่าคนนั้นฉลาดกว่า หรือมีต้นทุนชีวิตมากกว่า มันเกี่ยวกับ mindset ที่อยู่ในหัวล้วนๆ และ mindset ที่ฉันพูดถึง มันคือ mindset ของคนที่เงียบกว่า คนที่ยอมเจ็บแต่ไม่ยอมพูด คนที่ยอมให้โดนดูถูก แต่เก็บทุกอย่างไปใช้ในวันที่พร้อมเอาคืน แบบไม่ต้องพูดสักคำ โลกนี้มันเต็มไปด้วยคนที่ชอบโชว์ ชอบพูด ชอบประกาศ ชอบให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองกำลังจะสำเร็จ แต่สุดท้ายมันก็อยู่กับที่ เพราะมันเอาพลังไปใช้หมดแล้วกับการสร้างภาพ ในขณะที่คนที่โตเร็วกว่า เงียบกว่า เขาเก็บทุกพลังไว้ใช้ในวันจริง วันที่ผลลัพธ์มันใหญ่พอจะตบหน้าคนทั้งโลกเอง แบบไม่ต้องพูดอะไรเพิ่ม ฟังดีๆ คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาไม่ได้ยุ่งกับเรื่องเล็กๆ เขาไม่ได้เสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับคนผิด เขาไม่ได้เสียเวลาเถียงกับคนที่ไม่มีวันเข้าใจเขา เพราะเขารู้ดีว่า โลกนี้มันไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่ปากดี โลกนี้มันไม่ได้จำคนที่ประกาศเก่ง แต่โลกนี้มันยอมแพ้ให้กับคนที่ผลลัพธ์มันใหญ่ จนปฏิเสธไม่ได้ วันหนึ่ง คนที่เคยดูถูกจะต้องหันหลังกลับมามอง วันหนึ่ง คนที่เคยพูดจาแย่ใส่คุณ จะต้องกลืนคำพูดตัวเอง แต่คุณไม่ต้องเสียเวลาพูดอะไรเลย แค่ปล่อยให้ผลลัพธ์มันทำหน้าที่แทนคุณ ถ้าคุณอยากชนะในโลกนี้ อย่าเอาเวลาไปเสียกับตอบใคร อย่าเอาเวลาไปเสียกับการประกาศว่าอีกกี่ปีคุณจะสำเร็จ เพราะคนฟังเขาไม่ได้สน เขาแค่รอดูว่าคุณจะทำได้จริงหรือไม่ และคนที่พูดเยอะที่สุดมักจะล้มก่อน คนที่เงียบที่สุดมักจะไปไกลกว่าเสมอ อย่าคิดว่าโลกนี้จะยอมรับคุณ เพราะคุณพูดเก่ง อย่าคิดว่าใครจะยกย่องคุณ เพราะคุณโพสต์สวย อย่าหลงคิดว่าคำขู่หรือคำประกาศจะทำให้คุณดูเหนือกว่า เพราะของจริงมันอยู่ที่เวลา มันอยู่ที่ความอดทน มันอยู่ที่ผลลัพธ์สุดท้ายของคุณ คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาไม่ใช่คนเก่งที่สุดในห้อง แต่เขาเป็นคนที่เข้าใจว่าเกมนี้คือเกมระยะยาว ไม่ใช่เกมโชว์ วันนี้แล้วพังพรุ่งนี้ เขาเข้าใจว่าผลลัพธ์มันต้องใช้เวลา เขาเข้าใจว่าเสียงหัวเราะวันนี้มันไม่มีค่าอะไร ถ้าอีกห้าปีข้างหน้า คุณต้องมาขำใส่คนเดิม เขารู้ดีว่าทุกคำพูดในวันนี้มันไม่สำคัญเลย ถ้าอนาคตมันพิสูจน์ได้ว่าคุณเหนือกว่าแบบที่เขาไล่ไม่ทัน อย่าพยายามเถียงใครในตอนที่คุณยังไม่สำเร็จ อย่าพยายามบอกใครว่าคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน ในวันที่ยังไม่มีอะไรในมือ เพราะทุกคำพูดมันจะกลายเป็นภาระให้คุณต้องพิสูจน์ ทุกคำพูดมันจะกลายเป็นบ่วงที่ถ่วงคุณไว้จากการโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาไม่เสียเวลาประกาศ เพราะเขาเข้าใจว่าประกาศไปไม่มีใครจำ แต่ถ้าทำได้จริง ถึงไม่ได้พูด ใครก็ต้องยอมรับความจริงอยู่ดี เพราะผลลัพธ์มันพูดดังเสมอ อย่าเสียเวลาเอาชนะคนผิด อย่าเสียเวลาเถียงคนที่ไม่มีวันเข้าใจ อย่าเสียเวลาแก้ตัวกับคนที่ไม่มีวันสนับสนุนคุณอยู่แล้ว คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาเลือกเงียบ เพราะเขารู้ว่าเกมที่เขาเล่นมันไม่ใช่เกมวันนี้ มันคือเกมอนาคตที่ทุกคนต้องเห็นเอง ไม่ใช่เพราะคุณพูดให้เขาเชื่อ แต่เพราะคุณทำให้เขาเถียงไม่ได้ ไม่มีใครชนะใครด้วยคำพูด ไม่มีใครยิ่งใหญ่ขึ้นมาด้วยการโชว์ ไม่มีใครเหนือกว่าได้ด้วยการประกาศใส่ใคร ทุกอย่างมันเกิดจากผลลัพธ์จริงล้วนๆ คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาไม่สนใจว่าตอนนี้คนจะดูถูกเขาขนาดไหน เขาไม่สนใจด้วยซ้ำว่าใครกำลังหัวเราะใส่เขา เพราะเขารู้ว่าวันหนึ่ง เขาจะอยู่ในจุดที่สูงเกินกว่าจะได้ยินเสียงพวกนั้น เขาไม่เสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ดูถูกเขา เพราะเขาเข้าใจว่าการเดินไปข้างหน้าเงียบๆ คือการพิสูจน์ที่ดีที่สุด เขาไม่เสียเวลาตอบใคร เพราะเขารู้ว่าสุดท้ายโลกนี้ไม่ได้จดจำคนพูดเยอะ โลกนี้จดจำคนที่ทำได้จริงเท่านั้น ไม่มีใครเถียงผลลัพธ์ได้ ไม่มีใครกล้าแคะคนที่ยืนอยู่บนความสำเร็จจริง เพราะมันไม่มีช่องว่างให้แคะอีกต่อไป ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่าคุณต้องตอบใคร แปลว่าคุณยังไม่โตพอ ถ้าวันนี้คุณยังอยากให้ใครยอมรับ แปลว่าคุณยังไม่เข้าใจเกมนี้ดีพอ เพราะคนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาเข้าใจแล้วว่า ความสำเร็จไม่ต้องการเสียงเชียร์ ความสำเร็จต้องการเวลาและการกระทำที่นิ่งพอ มั่นคงพอ วันที่คุณโตพอ ผลลัพธ์มันจะพูดแทนทุกอย่าง คุณไม่ต้องประกาศ เขาจะรู้เอง ไม่ต้องขู่ใคร เขาจะยอมเอง ไม่ต้องบอกใคร เขาจะเชื่อเอง และไม่ต้องเสียเวลาเถียงใคร เพราะไม่มีใครกล้าเถียงความจริงที่อยู่ตรงหน้าได้อีกแล้ว นี่แหละ mindset ของคนที่โตเร็วกว่าคนอื่น มันไม่ใช่เรื่องพรสวรรค์ มันไม่ใช่เรื่องต้นทุนชีวิต แต่มันคือ mindset ที่เข้าใจว่าเงียบคือลูกเล่นที่ฉลาดกว่าพูด คือกับดักที่เสียเวลา การทำคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด และผลลัพธ์คือสิ่งเดียวที่จะปิดปากทุกคนได้อย่างถาวร นายอยากเหนือกว่าไหม นายอยากโตเร็วไหม นายอยากชนะไหม คำตอบคือ เงียบ ทำต่อแล้วปล่อยให้ผลลัพธ์มันฆ่าคนอื่นแทนคุณเอง
คนที่โตเร็วกว่าคนอื่นเขา ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดเสมอไป เขาไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดเสมอไป เขาไม่ใช่คนที่เริ่มต้นด้วยต้นทุนที่ดีกว่าเสมอไป แต่สิ่งที่เขามีและคนทั่วไปไม่มี คือ mindset ที่เข้าใจว่า ในโลกนี้ไม่มีใครอยากฟังเรื่องอนาคตของคุณ แต่ทุกคนพร้อมจะยอมรับปัจจุบันของคุณ ถ้าปัจจุบันของคุณมันใหญ่พอ
คนที่โตเร็วกว่าคนอื่นเขาเข้าใจดีว่า ไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับการเสียเวลาไปบอกใคร ว่าเราจะไปถึงจุดไหน เพราะมันไม่มีใครสนใจ มันไม่มีใครจำสิ่งที่คุณพูด มันมีแต่คนจดจำสิ่งที่คุณทำได้จริง และคนเหล่านี้เขาจะไม่เสียเวลาไปพูดกับคนผิด เขาจะไม่เสียเวลาไปเถียงกับคนที่ไม่มีวันเข้าใจ เขาจะไม่เสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับคนที่แค่รอเวลาจะซ้ำเติม เพราะ mindset ของเขามันถูกสร้างมาจากความเข้าใจว่า เวลาในชีวิตเรามีจำกัด พลังในหัวเรามีจำกัด การเอาไปเสียกับคนผิด คือการชะลอความเร็วของตัวเองแบบโง่ๆ คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาเงียบ เพราะเขารู้ว่าเสียงของคนที่สำเร็จมันดังกว่าคำพูดของคนที่กำลังพยายาม เขาเข้าใจว่าโลกนี้ไม่ให้รางวัลกับคนที่ทำท่าเหมือนจะสำเร็จ แต่โลกนี้ยอมแพ้ให้กับคนที่มีผลลัพธ์จริงมาวางตรงหน้า เขาเข้าใจว่าเวลาที่คนอื่นเอาไปเถียงกัน เอาไปโชว์กัน เอาไปประกาศกัน คือเวลาที่เขาใช้ไปกับการสร้างผลลัพธ์ คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาไม่สนใจว่าใครกำลังหัวเราะเขา เพราะเขารู้ว่าอีกไม่กี่ปี เขาจะยืนอยู่ในจุดที่สูงเกินกว่าจะได้ยินเสียงนั้น เขาไม่เสียเวลาแก้ตัวกับใคร เพราะเขารู้ว่าการเดินหน้าคือการแก้ตัวที่ดีที่สุด เขาไม่เสียเวลาโต้ตอบกับคำแขว เพราะเขารู้ว่าสุดท้ายคำตอบมันอยู่ที่ผลลัพธ์ไม่ใช่คำพูด ใครจะพูดยังไงปล่อยเขา แต่ฉันจะเดินต่อจนวันที่ใครก็ต้องหยุดพูดเอง นี่คือ mindset ของคนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาเข้าใจเกมชีวิตว่า เกมนี้ไม่มีคนดูใจดี ไม่มีคนยื่นโอกาสให้ฟรี ไม่มีคนรอชมความพยายาม เขาเข้าใจดีว่าทุกคนรอดูแค่ผลลัพธ์จริง ไม่ใช่ความฝันที่คุณพูดทุกวัน แต่ยังทำไม่ได้จริง เขาเข้าใจว่าโลกนี้มันจริงจังกับผลลัพธ์มากกว่าคำพูด เขาเลยเลือกจะเงียบ เพราะรู้ว่าเงียบแล้วทำคือสูตรลับที่ชนะเสมอ เขาเข้าใจว่าเวลาเอาไปเสียกับการตอบคนอื่น มันทำให้สมองเราเลอะเทอะ มันทำให้ใจเราหวั่นไหว มันทำให้โฟกัสเราหาย มันทำให้เราเผลอเปลี่ยนเป้าหมายเพื่อไปแก้แค้นคนผิด แต่คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาไม่เสียเวลาแบบนั้น เพราะเขารู้ว่าเกมนี้ชนะด้วยการโฟกัส เกมนี้ชนะด้วยการทำจริง เกมนี้ชนะด้วยการนิ่งพอที่จะไม่เสียพลังไปกับคนผิด คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาเข้าใจว่าโลกนี้เต็มไปด้วยเสียง แต่เสียงไม่เคยเปลี่ยนชีวิตคุณ มีแค่การกระทำของคุณที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง คนอื่นพูดไปเถอะ คุณทำไปเถอะ เพราะวันหนึ่งเสียงมันจะเงียบเอง เพราะความจริงมันดังเกินใครจะเถียง เขาเข้าใจว่า โลกนี้คนที่เงียบไม่ใช่คนแพ้ แต่คนที่เงียบคือนักล่าที่รอวันล่าเหยื่อ คนที่พูดเยอะไม่ใช่คนชนะ แต่คนที่พูดเยอะคือคนที่ยังไม่มีอะไรในมือเลย ต้องพูดไปก่อนเพื่อประคองศักดิ์ศรีตัวเอง คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาไม่ต้องการศักดิ์ศรี เขาต้องการผลลัพธ์ เขาไม่ต้องการคำชม เขาต้องการเป้าหมาย เขาไม่ต้องการคำยอมรับ เขาต้องการชีวิตจริงที่ประสบความสำเร็จจริง เขาเลยเงียบ แล้วทำ แล้วปล่อยให้อนาคตมันพูดแทนตัวเอง เพราะเขารู้ดีว่าคำพูดมันซื้ออะไรไม่ได้ แต่ผลลัพธ์มันซื้อทุกอย่างได้ คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาเข้าใจว่าคนที่ชนะในระยะยาว คือคนที่ใจนิ่งพอในวันที่ใครก็แคะ คนที่ชนะในระยะยาว คือคนที่มั่นคงพอในวันที่ใครก็สงสัย และคนที่ชนะในระยะยาว คือคนที่ทำจริง แม้วันที่ไม่มีใครเห็น และคนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาเข้าใจว่า ความเงียบในวันนี้คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ที่จะทำให้อนาคตของเขาดังเกินใครจะปฏิเสธ ไม่มีใครสนใจคุณจะพูดอะไรตอนนี้ ไม่มีใครสนใจคุณจะวางแผนอะไรตอนนี้ ไม่มีใครสนใจคุณจะฝันอะไรตอนนี้ เพราะทุกคนรอแค่คุณจะทำได้จริงหรือเปล่า และคนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาไม่เสียเวลาไปพูด เพราะเขาโฟกัสแค่จะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นจริง เท่านั้น นี่คือ mindset ที่คนส่วนใหญ่ไม่มี แต่คนที่โตเร็วเขามี คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาไม่ใช่คนเหนือกว่าตั้งแต่แรก แต่เขาคือคนที่เข้าใจว่า โลกนี้มันสนแค่ผลลัพธ์ โลกนี้มันจำแค่คนที่ทำได้จริง คนที่โตช้ากว่าคนอื่น ไม่ใช่เพราะเขาโง่ ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีโอกาส แต่เพราะเขาเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ควรเสีย เสียเวลาไปกับคำพูด เสียเวลาไปกับการสร้างภาพ เสียเวลาไปกับพยายามให้คนอื่นเห็นว่าเขากำลังจะไปได้ไกล ในขณะที่ความจริง ชีวิตเขาแทบไม่ขยับ เขาเสียพลังไปกับการตอบคอมเมนต์ที่ไม่ควรตอบ เขาเสียเวลาไปกับการแข่งกับคนที่ไม่มีวันเข้าใจ เขาเสียเวลาไปกับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่เดินคนละเส้นทาง เขาเอาเวลาไปหมดกับการพยายามสร้างภาพ แทนที่จะเอาเวลาไปสร้างผลลัพธ์ นี่คือเหตุผลที่ทำไมบางคนโตช้า ทั้งที่เขาอาจมีความสามารถมากพอ แต่เขาเอาพลังผิดไปใช้ ผิดที่ไปจมอยู่กับสิ่งที่ไม่ควรเสีย เสียเวลาไปแคร์เสียงคนอื่น ไปสนใจคอมเมนต์แย่ๆ ไปเสียพลังกับการประกาศว่า เดี๋ยวจะสำเร็จ เดี๋ยวจะทำได้ สุดท้ายก็วนอยู่ที่เดิม วนอยู่กับคำพูด แต่ชีวิตจริงไม่ขยับสักก้าว เพราะ mindset ของคนโตช้า เขามักคิดว่าการพูดคือการสร้างกำลังใจ แต่ลืมไปว่าการทำจริงต่างหากคือสิ่งเดียวที่เปลี่ยนชีวิตได้ เขาคิดว่าการตอบโต้คือการเอาคืน แต่ลืมไปว่าการเดินหน้าคือการแก้แค้นที่ดีที่สุด เขาคิดว่าการสร้างภาพคือการสร้างอำนาจ แต่ลืมไปว่าการสร้างผลลัพธ์ต่างหากคืออำนาจที่แท้จริง เขาเลยเสียเวลาไปกับสิ่งที่มันไม่ควรเสีย ไปกับคนที่ไม่ควรเสีย ไปกับคำพูดที่ไม่มีวันกลายเป็นความจริง นี่คือกับดักที่คนมากมายติดอยู่กับมัน พูดเยอะ โพสต์เยอะ บอกทุกคนเยอะว่าฉันจะสำเร็จ แต่ไม่ได้โฟกัสจริง ไม่ได้เดินจริง ไม่ได้ทำจริง แล้วก็สงสัยว่าทำไมชีวิตไม่ไปไหน เพราะพลังทั้งหมดมันเอาไปเปลืองกับสิ่งที่ไม่ควรเสียไปแล้ว คนที่โตช้าเขามักจมอยู่กับความรู้สึก ต้องเอาชนะเดี๋ยวนี้ ต้องพิสูจน์เดี๋ยวนี้ ต้องให้คนอื่นเห็นเดี๋ยวนี้ เพราะเขาใจร้อน เขาไม่เข้าใจว่าเกมนี้คือเกมระยะยาว เขาไม่เข้าใจว่าคนที่ชนะจริง คือคนที่อดทนได้มากกว่า ไม่ใช่คนที่โต้ตอบได้เก่งกว่า เขาไม่เข้าใจว่าการพูดออกไปก่อน คือการสร้างภาระให้ตัวเองต้องแบก ไม่ใช่การสร้างเครดิต เขาเลยพูดเยอะกว่าเดิน ทำเยอะกว่าได้จริง ใช้ปากมากกว่าสมอง ใช้ศักดิ์ศรีมากกว่าผลลัพธ์ แล้วสุดท้ายก็วนอยู่ที่เดิม เพราะพลังหมดไปกับสิ่งที่ไม่ควรเสีย หมดไปกับคนที่ไม่ควรใส่ใจ หมดไปกับการเปรียบเทียบกับคนที่เขาไม่ควรเสียเวลาแข่งด้วยเลย เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในวันที่เขาเสียเวลากับคำพูด คนที่เขาคิดว่าแข่งด้วย เขาเดินไปไกลเกินจะตามทันแล้ว เพราะคนที่โตเร็วกว่ามักไม่พูด เขาแค่ทำ เขาไม่ได้แคร์ว่ามีใครเห็นหรือไม่เห็น เขาไม่ได้แคร์ว่ามีใครเชื่อหรือไม่เชื่อ เขาไม่ได้แคร์ด้วยซ้ำว่าใครกำลังหัวเราะใส่เขา เพราะเขารู้ว่าคนที่พูดเยอะมักอยู่ที่เดิม แต่คนที่เงียบมักเดินไปไกลกว่าเสมอ เขาเลยไม่เสียเวลาแบบคนพวกนี้ ไม่ตอบโต้ ไม่แข่ง ไม่พูด แต่โฟกัสและลงมือจนผลลัพธ์มันตะโกนแทน คนที่โตช้ามักหงุดหงิดเวลามีใครดูถูก เพราะเขาอยากตอบกลับทันที อยากพิสูจน์เดี๋ยวนี้ อยากให้รู้เดี๋ยวนี้ว่าเขาไม่ธรรมดา แต่คนที่โตเร็วกว่ารู้ดีว่าไม่มีใครจำตอนนี้หรอก ทุกคนจำตอนจบ จำผลลัพธ์สุดท้าย จำแค่ใครยืนอยู่สูงกว่า ไม่ใช่ใครพูดเยอะกว่า เขาเลยเลือกเงียบ เก็บแรงไว้เดินไปต่อ เก็บพลังไว้สร้างผลลัพธ์จริง ไม่เปลืองพลังกับคนผิด ไม่เสียเวลาแข่งกับใคร เพราะเขารู้ดีว่า เกมนี้ต้องใช้เวลา ต้องใช้สมาธิ ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบ ไม่ใช่ปากที่อยากเอาชนะ แต่ต้องใช้การกระทำที่มั่นคง ยาวนาน จนไม่มีใครปฏิเสธได้อีกต่อไป คนที่โตช้าคือคนที่ไม่เข้าใจว่าการพิสูจน์ตัวเองกับคนผิดมันเสียเวลาเท่าไหร่ การเอาชนะคำพูดคนอื่นมันไร้ประโยชน์แค่ไหน เขาเอาเวลาไปตอบคนไร้ค่า จนลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเอง คือต้องเดินต่อไม่ใช่ยืนเถียงอยู่ที่เดิม เขาลืมไปว่าการขิงว่ากำลังจะสำเร็จ มันไม่ได้ทำให้สำเร็จเร็วขึ้น แต่การเงียบและทำจริงมันต่างหากที่เปลี่ยนทุกอย่างได้ คนที่โตช้ามักมองข้ามสิ่งนี้ และนั่นแหละคือสาเหตุที่ทำไมเขาถึงวนอยู่กับที่ เพราะ mindset เขาผิดตั้งแต่ต้น เขาเชื่อว่าการประกาศคือการสร้างศรัทธา แต่ลืมไปว่าความจริงคือคนไม่ได้ศรัทธาคำพูด แต่คนยอมแพ้ต่อผลลัพธ์เท่านั้น นี่แหละคนอีกฝั่ง คนที่โตช้าเพราะพูดเยอะ เพราะเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ควร เพราะโฟกัสผิด โฟกัสคำพูด โฟกัสคนอื่น โฟกัสภาพลักษณ์ แต่ลืมไปว่าเป้าหมายของชีวิตไม่ใช่เสียงเชียร์ เป้าหมายของชีวิตคือการไปถึงเส้นชัยจริง ๆ คนที่โตช้าเขามัวแต่ห่วงให้คนเห็นตอนนี้ แต่ลืมไปว่าถึงคนเห็นตอนนี้แต่ไม่มีอะไรจริง สุดท้ายก็ไม่มีใครจำ คนที่พูดเยอะที่สุดไม่ใช่คนที่สำเร็จที่สุด แต่คนที่นิ่งที่สุด ทำจริงที่สุด โฟกัสที่สุดต่างหาก คือคนที่โลกจะยอมรับ และสุดท้ายคนที่โตช้ากว่า ก็จะต้องยอมเงียบเอง ในวันที่ผลลัพธ์มันตะโกนแทน
สมมุติว่ามีผู้ชายอยู่สองคน ชื่อ A และชื่อ B A กับ B เริ่มต้นพร้อมกัน ชีวิตแทบไม่ต่างกัน ทั้งคู่มีความฝัน อยากสำเร็จ อยากประสบความสำเร็จในชีวิต อยากทำให้คนรอบตัวเห็นว่าเขาไม่ธรรมดา แต่สิ่งที่แตกต่างตั้งแต่วันแรกเลย คือ A เขาไม่พูดอะไรเยอะ เขาเงียบ เขาแค่ลงมือทำ ในขณะที่ B ทุกวันเขาต้องโพสต์บอกโลกว่าเขากำลังทำอะไร เขาบอกทุกคนว่าอีก ห้า ปีเขาจะมีบ้าน อีก สาม ปีเขาจะมีรถ เขาประกาศความฝันออกไปอย่างภาคภูมิใจ แต่ชีวิตจริงยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ทุกวัน B ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับบอกเล่าชีวิตในโซเชียล โพสต์ภาพ สร้างภาพให้คนอื่นเห็นว่าเขากำลังไปได้ดี ทั้งที่จริงๆ ข้างในเขายังย่ำอยู่กับที่ ในขณะที่ A เงียบ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเขากำลังทำอะไร เขาไม่พูด ไม่อวด ไม่ขิงใคร เขาเอาเวลาไปลงมือทำจริง ๆ ผ่านไปหนึ่งปี B ยังพูดเหมือนเดิม ยังโพสต์เหมือนเดิม ยังประกาศเหมือนเดิม แต่ชีวิตยังเหมือนเดิม เขายังไม่ได้ขยับอะไรที่เป็นรูปธรรม ยังไม่มีรายได้เพิ่ม ยังไม่มีความก้าวหน้า เพราะพลังทั้งหมดมันหมดไปกับการสร้างภาพ ในขณะที่ A เงียบเหมือนเดิม ไม่ประกาศอะไร แต่ธุรกิจเล็กๆ ของเขาเริ่มขยับ เริ่มเติบโต เริ่มมีรายได้ เริ่มมีผลลัพธ์จับต้องได้ B ยังเสียเวลาเถียงกับคนอื่นในคอมเมนต์ว่าเขาไม่ได้ล้มเหลว แค่ยังไม่ถึงเวลา แต่ A เงียบแล้วเดินต่อ เพราะเขารู้ว่าเวลาคือคำตอบไม่ใช่ปาก ผ่านไป สาม ปี B เริ่มหมดไฟ เขาเริ่มเหนื่อย เริ่มไม่อยากโพสต์ เพราะโพสต์ไปก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป เขาเริ่มหันมาบ่นว่าโลกไม่ยุติธรรม คนไม่เห็นค่าเขา แต่ A เขายังเงียบอยู่เหมือนเดิม ไม่เคยประกาศอะไร แต่ตอนนี้ธุรกิจเขาเริ่มมีพนักงาน เริ่มมีกำไร เขาเริ่มสร้างชื่อในวงการ โดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะผลลัพธ์มันพูดเอง ผ่านไป ห้า ปี B เงียบไปจากโซเชียล เพราะเขารู้สึกว่าเขาพูดไปคนก็ไม่สนใจแล้ว เขาเบื่อที่จะต้องสร้างภาพ เพราะไม่มีอะไรจริงรองรับอีกต่อไป เขาเริ่มอิจฉาคนอื่น เริ่มเกลียดคนที่สำเร็จ เริ่มคิดว่าโลกมันไม่ยุติธรรม แต่ A ตอนนี้ชีวิตเปลี่ยน เขามีบริษัทเป็นของตัวเอง มีเงินเก็บ มีอิสระทางเวลา เขาไม่ต้องพูดอะไร เขาไม่ต้องอวดอะไร เขาแค่ใช้ชีวิตจริง ๆ ที่เขาสร้างขึ้นมา ด้วยการลงมือทำเงียบ ๆ ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา ในวันที่ B ต้องก้มหน้ากลืนคำพูดตัวเอง A กลับไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะผลลัพธ์มันตะโกนดังพอจนคนอื่นต้องยอมรับ นี่คือตัวอย่างชัดๆ ของคนสองประเภทที่เราเห็นกันทุกวันในโลกจริง คนหนึ่งเสียเวลาไปกับปาก อีกคนเอาเวลาไปกับกระทำ คนหนึ่งพยายามให้โลกเห็นตั้งแต่ยังไม่มีอะไร อีกคนปล่อยให้โลกเห็นในวันที่ทุกอย่างชัดเจน คนหนึ่งโตช้า เพราะใช้พลังผิดที่ อีกคนโตเร็ว เพราะโฟกัสตรงจุด นี่แหละที่ฉันอยากให้เข้าใจว่าทำไมบางคนถึงไปได้ไกล ในขณะที่บางคนยังอยู่ที่เดิม ทำไมบางคนประสบความสำเร็จเงียบๆ แต่คนที่เคยพูดเยอะกลับหายไปจากวงการ เพราะเกมนี้มันไม่ใช่เกมของคำพูด มันคือเกมของผลลัพธ์ คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาไม่ได้ฉลาดกว่า ไม่ได้เก่งกว่าตั้งแต่ต้น แต่เขาแค่รู้จะเอาเวลาไปลงทุนตรงไหน เขารู้ว่าพลังชีวิตของคนเรามีจำกัด ต้องเลือกใช้ให้ถูกที่ เขาเลยไม่เปลืองกับคนผิด ไม่เสียกับสิ่งไร้สาระ ไม่ประกาศสิ่งที่ยังไม่มี ไม่เถียงกับคนที่ไม่คู่ควร เขาเอาเวลาไปทำให้มันเกิดขึ้นจริง แล้วปล่อยให้อนาคตมันตอบแทนเขาเอง เพราะเขาเข้าใจว่า โลกนี้ไม่เคยสนใจว่าคุณกำลังจะทำอะไร แต่โลกนี้จะยอมรับทันที นี่แหละคือวิธีคิดของคนที่โตเร็วกว่าคนอื่น และนี่คือเหตุผลที่คนอีกฝั่งแม้จะพูดเสียงดังแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องเงียบ เพราะผลลัพธ์ของคนที่เงียบมันดังพอจะปิดปากคนทั้งโลกได้เอง
สุดท้ายแล้วเกมชีวิตมันไม่เคยซับซ้อนเลย แต่มันก็ไม่เคยง่ายเหมือนกัน เพราะมันไม่มีสูตรตายตัว แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดมากจนเถียงไม่ได้ ก็คือ คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาไม่ได้โง่ เอาเวลาไปเสียกับคำพูดที่ไม่มีน้ำหนัก เขาไม่ได้เสียเวลาไปกับการประกาศสิ่งที่ตัวเองยังไม่มี เขาไม่ได้เสียเวลาแข่งกับคนที่ไร้ประโยชน์ เขาไม่เอาชีวิตไปผูกติดกับคอมเมนต์หรือสายตาใครทั้งนั้น
เขาเข้าใจดีว่า โลกนี้สุดท้ายมันวัดกันที่ผลลัพธ์จริง ไม่ใช่คำพูดที่ขิงกันวันนี้ เขาเข้าใจว่าอนาคตมันสำคัญกว่าภาพลักษณ์วันนี้ เขาเลยยอมเงียบ ยอมโดนดูถูก ยอมให้คนหัวเราะใส่ ยอมให้คนสงสัย แต่เขาเอาพลังทุกหยดไปใช้กับสิ่งเดียว คือลงมือทำจริง จนวันหนึ่ง ผลลัพธ์มันชัดพอ จนคนที่เคยดูถูกเงียบไปเอง คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขามี mindset ง่ายๆ แต่โคตรแข็งแกร่ง หนึ่ง. เขาไม่เสียเวลาโต้ตอบ สอง. เขาไม่เสียเวลาอธิบาย สาม. เขาไม่เสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับคนผิด สี่. เขาไม่เสียเวลากับคำพูดที่สร้างภาพ ห้า. ทุกอย่างในชีวิตเขาคือการลงมือทำเงียบๆ แล้วปล่อยให้ผลลัพธ์พูดเอง เขารู้ดีว่าทุกการตอบโต้คือการเสียเวลา เขารู้ว่าทุกการพูดมากคือการสร้างภาระให้ตัวเอง เขารู้ว่าทุกการแข่งผิดที่คือการชะลอเส้นทาง เขาเลยเลือกเส้นทางที่เร็วกว่า แม้จะโดดเดี่ยว แม้จะไม่มีใครเห็น แม้จะไม่มีเสียงเชียร์ แต่เขารู้ว่าถ้าเขาทำได้จริง วันหนึ่งทุกคนจะเห็นเอง และเห็นแบบที่เถียงไม่ได้ เพราะความสำเร็จมันพูดดังเสมอ ส่วนคนที่โตช้า เขาเสียเวลาไปกับปาก เขาเสียเวลาไปกับสร้างภาพ เขาเสียเวลาไปกับการแข่งผิดคน เขาเสียเวลาไปกับการประกาศอนาคตที่ยังไม่มี เขาเลยหมดพลังตั้งแต่ยังไม่ถึงเส้นชัย เขาหมดไฟ เพราะเอาไฟไปจุดในที่ผิด เขาเอาเวลาไปเถียงคนผิด ไปโต้ตอบคำพูดไร้ค่า ไปพยายามให้คนที่ไม่เชื่อยอมรับ ในขณะที่คนที่โตเร็ว เขาไม่แคร์ เขาไม่สนใจ เขาแค่ทำต่อไปจนมันเกิดขึ้นจริง สุดท้ายคนที่โตช้าเลยต้องหยุดอยู่กับที่ เพราะพลังหมด ใจก็ล้า ไฟก็หมด ความเชื่อก็ไม่เหลือ เพราะมัวแต่สนใจสิ่งที่ไร้ประโยชน์ มัวแต่ตอบคนผิด มัวแต่พยายามให้คนผิดยอมรับ จนลืมไปว่า คนเดียวที่ควรสนใจคือตัวเอง และเส้นทางที่ต้องไปให้ถึง Mindset คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น คือ Mindset ที่ไม่เสียเวลา เขาเลือกเงียบ เลือกโฟกัส เลือกทำ เลือกเดินต่อ เลือกอดทน เลือกไม่ตอบโต้ เลือกพลัง เลือกผลลัพธ์เป็นคำตอบ เลือกอนาคตเป็นเครื่องพิสูจน์ เขาเข้าใจว่าโลกนี้รอแค่ผลลัพธ์ ไม่ใช่คำพูด เขาเลยเลือกใช้พลังแค่กับสิ่งเดียว คือการเดินไปให้ถึง ไม่ว่าช้า ไม่ว่าเร็ว แต่ต้องถึง ในขณะที่คนที่โตช้า เลือกเสียเวลาวันนี้ เลือกตอบโต้วันนี้ เลือกสร้างภาพวันนี้ เลือกแข่งกับคนผิดวันนี้ แต่ลืมไปว่าสุดท้ายมันไม่มีใครจำวันนี้เลย เขาเลยหมดแรงก่อนถึงเส้นชัย แล้วก็กลายเป็นคนที่หายไปจากวงการแบบเงียบๆ โดยไม่มีใครสนใจด้วยซ้ำ นี่แหละความต่าง mindset คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เข้าใจว่าชีวิตมันต้องพูดเยอะ มันต้องเดินจริง มันต้องทำจริง มันต้องโฟกัสจริง มันต้องอดทนจริง มันต้องนิ่งจริง มันต้องยอมรับว่าระหว่างทางจะมีคนดูถูก จะมีคนหัวเราะ จะมีคนไม่เข้าใจ แต่เขาไม่เสียเวลาไปตอบกลับ เพราะเขารู้ว่าผลลัพธ์มันตอบแทนให้แน่ ถ้าเขาทำได้จริง แต่คนที่โตช้า เขาไม่เข้าใจ เขาใจร้อน เขาอยากให้คนเห็นเดี๋ยวนี้ เขาเลยสร้างภาพก่อน สร้างความฝันก่อน โพสต์ก่อน พูดก่อน แต่ไม่ทำก่อน สุดท้ายเลยไม่มีอะไรเปลี่ยน โลกนี้มันง่ายตรงที่มันเชื่อแค่ผลลัพธ์ มันไม่เคยเชื่อคำพูด มันยอมแพ้แค่คนที่ทำได้จริง ไม่เคยยอมแพ้คนที่พูดเก่ง คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น เขาเลยเลือกเส้นทางที่ไม่ต้องพูดเยอะ แต่ต้องเดินเยอะ ทำเยอะ ล้มเยอะ อดทนเยอะ เพราะเขารู้ดีว่าเกมนี้ชนะกันที่คนสุดท้ายที่ยังยืนอยู่ ไม่ใช่คนที่ปากเก่งที่สุดตอนเริ่มต้น ถ้านายเข้าใจตรงนี้ นายจะรู้ว่าไม่ต้องรีบประกาศ ไม่ต้องรีบโชว์ ไม่ต้องรีบพูด แต่ต้องรีบโฟกัส รีบทำ รีบอดทน รีบนิ่ง รีบสร้างผลลัพธ์ เพราะแค่นั้นพอ ผลลัพธ์มันจะเงียบทุกปาก แล้วมันจะดังแทนคุณเอง ในวันที่ทุกคนต้องยอมรับนายแบบไม่มีข้อแม้
คนที่โตเร็วกว่าคนอื่น ไม่ใช่คนที่โชคดีหรือเก่งตั้งแต่แรก แต่เขารู้ว่าเวลามีจำกัด พลังมีจำกัด เลือกที่จะไม่เสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ เลือกที่จะโฟกัสกับการลงมือทำจริง เลือกที่จะเงียบแล้วทำ เพราะเขารู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ดังกว่าคำพูดทุกคำ จำไว้ว่าคนที่ชนะในเกมนี้ไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด แต่คือคนที่ยังยืนหยัดอยู่ และเดินหน้าทำจริงจนถึงเส้นชัย อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อมีส่วนร่วมในคลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะมันเป็นกำลังใจให้มีความสุขที่ได้ทำคลิปแบบนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ